เราอยู่ในโลกนี้เราต้องการความดีจากโลกเราก็ต้องเอาความดีมาให้โลกก่อน เราก็มีความดีอยู่ในตัวของเราบ้าง อย่างคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นั้น ไม่มีข้อไหนที่เราไม่มีเลย เป็นว่าของเรามันอ่อน อย่างสติของเราอ่อนสัมปชัญญะความรู้ตัวก็อ่อนเราก็ฝึกไว้ ตั้งใจไว้ อาศัยความเพียรก็อัตตปะ อัตตปะนี้เป็นสิ่งที่ทำให้สติเป็นสัมมาสติได้สัมปชัญญะก็เป็นสัมมาสัมปชัญญะได้ พอเราตั้งใจในทางที่ดี แล้วก็พยายามทำตามที่ที่เราตั้งใจนั้นให้มันสำเร็จจนได้ใจของเราก็จะได้มีพละกำลังมีศรัทธาเชื่อในหลักแห่งกรรม เราทำดีเราต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว เมื่อเชื่อแบบนี้ แล้วก็ความเพียรก็มาเอง ทำไปทำไปที่เราเพียรไปแล้วเราได้ความรู้ขึ้นมาจากความเพียรของเราก็ต้องมีสติคอยระลึกอยู่เสมอ ไม่งั้นมันก็ ใหม่ใหม่ใหม่อยู่เรื่อย แต่ถ้าหากว่าเราเลิกได้ว่าความดีที่เราสร้างไว้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็สร้างต่อไปได้เพราะเรามีสติ สติของเรารวมตัวแล้วมันก็จะเป็นสมาธิ สมาธิก็ ตั้งมั่นแล้วใจของเราจะมองเห็นอะไรเกิดปัญญาขึ้นมา มองเห็นสิ่งตามที่ความจริงของเขา ไม่หลง ไม่เผลอ ไม่เข้าใจผิด เพราะเราเห็นจริงๆนี่ตอนจิตใจของเรามีพละกำลังแบบนี้แล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะมีบ้างไม่มีบ้าง ไม่สำคัญ โลกทุกวันนี้เขาก็สนใจเรื่องความแข็งแข็งแรงของร่างกายมากเกินไปลืมจิตใจของเจ้าของ เจ้าของก็เลยจิตใจของเจ้าของก็เลยเป็นเด็กไป อ่อนแอไป ต้องสร้างให้มันเข้มแข็งขึ้นมา เมื่อเข้มแข็งแล้วความดีที่เราให้โลกนั่นก็เป็นความดีที่มีคุณภาพมั่นคง ความดีที่สะท้อนกลับมาก็ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่ว่าความดีมันมาจากนี่จิตใจของเราในปัจจุบัน สร้างให้มันดีอย่างอื่นก็ต้องดีไปตาม